ตอนที่ 1054 ชื่อตอนว่า ทูตพรรคเซียนเหิน ขณะที่หลี่ชีเย่กำลังทำการล้อมแกรนอยู่ณช่องว่างที่เงียบสงบอยู่นั้น ปรากฏว่าเมืองพุทธะที่คึกคักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะกับข่าวข่าวหนึ่งที่แพร่กระจายออกไป ยิ่งสร้างความคึกคักมากยิ่งขึ้น ทูตพรรคเซียนเหินมาถึงที่เมืองพุทธะแล้ว ข่าวนี้เหมือนติดปีกบินแพร่กระจายไปทั่วเมือง หลายคนรู้สึกหวั่นไหวกับข่าวนี้ ระดับปราชญ์รุ่นอาวุโสพึมพำออกมาว่าพรรคเซียนเหินในที่สุดก็มาแล้ว การมาของทูตพรรคเซียนเหินไม่ได้ทำตัวเย็นชา และด้วยท่าทีที่อยู่เหนือคนอื่นอย่างที่คนคาดคิด ภายหลังจากที่เขาอาศัยท่าทีค้อมต่ำมาถึงเมืองพุทธะ ได้ไปเยี่ยมคารวะผู้เฒ่าก้าวกระบี่แห่งเขาท่าคง เซียนผู้เฒ่าแห่งบรรพตพยองฟ้า และบรรดายอดฝีมือตามลำดับ ย่อมไม่ต้องสงสัย อาศัยท่าทีเจียมตัวเช่นนี้ของทูตพรรคเซียนเหิน ได้รับความนิยมชมชอบจากเขาท่าคง บรรพตพยองฟ้า และบรรดาสายสำนักราชันเซียนที่แข็งแกร่งอื่นๆ ภายในระยะเวลาอันสั้นเพียงไม่กี่วัน บรรดาสายสำนักราชันเซียนที่แข็งแกร่งเช่นเขาท่าคงเป็นต้น ต่างไปมาหาสู่กับพรรคเซียนเหินอย่างแน่นแฟ้น กระทั่งผู้เฒ่าก้าวกระบี่ ก็ให้การต้อนรับทูตจากพรรคเซียนเหินด้วยตนเอง เกรงว่าชาตินี้พรรคเซียนเหินคงต้องการทำการใหญ่เสียแล้ว เมื่อเห็นทูตของพรรคเซียนเหินที่เชื่อมสัมพันธ์กับบรรดาสายสำนักราชันเซียนมากมายเช่นนี้ทำให้บรรพบุรุษของสำนักเจ้าลัทธิรับรู้ได้ว่าคืออะไร พรรคเซียนเหินหนึ่งสำนักห้าราชันเซียน เรียกได้ว่าเป็นการดำรงไว้ซึ่งสูงเด่นเหนือผู้ใด แต่การที่ทูตของพรรคเซียนเหินแสดงท่าทีค้อมต่ำมนุษยสัมพันธ์ดีเยี่ยม คบหากับสหายเหล่าสำนักราชันเซียนมากมาย ในช่วงระยะเวลาสั้น และสิ่งนี้ทำให้ระดับบรรพบุรุษเข้าใจได้ว่าทูตของพรรคเซียนเหินคงไม่ได้ไปมาอย่างรวดเร็ว แต่หากจะอยู่ในแดนมนุษย์กษัตรายาว ยุคนี้พรรคเซียนเหินต้องมีผู้เข้าร่วมชิงชะตาฟ้าอย่างแน่นอน ในที่สุดระดับผู้ยิ่งใหญ่รุ่นอาวุโสก็เข้าใจเรื่องราวได้แล้ว หลังจากที่ทูตพรรคเซียนเหินมาถึงได้ไม่นาน เมืองพุทธะได้มีผู้หญิงที่สะดุดตามากเป็นพิเศษถึงสองนางปรากฏตัว ทั้งสองนางต่างเป็นผู้ที่มีบุคลิกที่มีเสน่ห์เป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใคร คนหนึ่งกอดกระบี่ยาวไว้กับอก อีกคนหนึ่งกอดดาบยาวเล่มหนึ่ง ไม่ว่าสองนางจะก้าวเดินไปอย่างที่ใดก็ตาม ที่ตรงนั้นจะกลับกลายเป็นจุดชมวิวที่สวยงามในทันที หลี่ซวงเหยียน เฉินเป่าเจียว ในเมืองพุทธาผู้ที่สามารถจดจำผู้หญิงทั้งสองคนนี้ได้พึมพำออกมาว่า เจ้าหลี่ฉีเย่คนโหดกำลังจะมาแล้วล่ะ คนโหดอันดับหนึ่งจะมาที่เมืองพุทธะแล้ว ทันใดนั้น เมืองพุทธะพลันคึกคักมากยิ่งขึ้นในทันที เมื่อได้ยินข่าวเช่นนี้มีผู้กล่าวว่า คราวนี้ล่ะก็คึกคักกันแล้วล่ะ คนโหดอันดับหนึ่งไม่เคยเห็นแก่หน้าใครทั้งนั้น พลันคำพูดเพียงคำเดียวไม่เข้าหู ก็จะสังหารสิ้น มาคราวนี้ต้องดูว่าใคร สามารถขัดขวางการย่างก้าวของเขาได้ ข่าวการมาเมืองพุทธะของคนโหดอันดับหนึ่งมีทั้งคนที่ชอบใจ คนที่กังวล และคนที่รู้สึกชื่นชอบการได้เห็นผู้อื่นเดือดร้อน ผู้คนจำนวนมากรู้แล้วว่าต้องมีสุดยอดอัจฉริยะเจอคู่ปรับเขาให้แล้ว การมาของคนโหดอันดับหนึ่งย่อมต้องก่อลมฝนขึ้นทั่วเมืองอย่างแน่นอน คนโหดอันดับหนึ่งไปถึงที่ใด ที่นั่นจะต้องมีลมข้าวฝนเลือดเกิดขึ้น คราวนี้ไม่รู้ว่าใครจะเป็นผู้โชคร้ายแล้วล่ะ มีบางคนที่กล่าวด้วยท่าทีของผู้ชม ล่าสุดเมื่อเร็วนี้ผู้ท้าชั่วร้ายและราชันทักษิณได้สร้างชื่อกลบชื่อเสียงของทุกคนลง ในขณะที่คนโหดอันดับหนึ่งกลับไม่ทำตัวเป็นที่สนใจ ทำให้ผู้คนเกือบลืมเลือนไปว่ายังมีบุคคลเช่นนี้อยู่ มาวันนี้เมื่อข่าวว่าคนโหดอันดับหนึ่งจะมาที่เมืองพุทธะพลันได้กระตุกเส้นประสาทของทุกคนเข้าทันที เนื่องจากทุกคนต่างก็รู้ดีว่าไม่นานก่อนหน้าคนโหดอันดับหนึ่งเป็นศัตรูกับเผ่าโลหิต คนโหดอันดับหนึ่งนอกจากสังหารเทพพายุคนอง ซึ่งเป็นบุตรีของราชันเซียนฟานเฉินแล้ว ยังเข็นฆ่าทำลายล้างเผ่ามารโลหิตอีกด้วย ความยิ่งใหญ่ของคนโหดอันดับหนึ่งเพียงพอที่จะทำให้แดนชาติทักษิณต้องสั่นเทา ดังนั้นเมื่อได้ยินว่าคนโหดอันดับหนึ่งจะมา จึงทำให้หลายคนคาดหวังนิดๆ กระทั่งมีคนที่รู้สึกยินดีในใจเล็กๆ ต้องการดูว่าคนโหดอันดับหนึ่งจะเข็นฆ่ายอดอัจฉริยะพวกไหนบ้าง กลุ่มยอดอัจฉริยะกลุ่มคนรุ่นใหม่บางคนถึงกับคิดไปเองว่า ถ้าหากคนโหดอันดับหนึ่งเข็นฆ่าพวกของที่คงหูตี้แล้วก็ เมื่อเป็นเช่นนี้ในอนาคต พวกเขาอาจจะมีโอกาสได้แสดงบ้าง เมื่อถึงตรงนี้แล้วบรรดายอดอัจฉริยะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ฝันกลางวันต่างน้ำลายไหลยืด จังหวะที่ผู้คนจำนวนมากกำลังวิพากษ์วิจารณ์ถึงคนโหดอันดับหนึ่งอยู่นั้น ทูตของพรรคเซียนเหินได้ส่งเทียบเชิญออกมาเชิญ ให้บรรดาสำนักและแคว้นเจ้าลัทธิไปร่วมงานพบปะกัน โดยใช้หอบุปผาพิรุณเป็นที่จัดงาน เพื่อร่วมกันหารือถึงสถานการณ์ของยุทธภพ งานที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ย่อมมีผู้บำเพ็ญตนจำนวนมากต้องการเข้าร่วมเพื่อหาประสบการณ์ แต่ทว่าผู้ที่รับเชิญให้เข้าร่วมล้วนแล้วแต่เป็นประเภทเจ้าถิ่น หรือเช่นสุดยอดอัจฉริยะอย่างจี้คงวูตี้เป็นต้น ในเวลานี้เองเทพธิดาเหินฟ้าดูจะคึกคักขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อมีทูตของพรรคเซียนเหินคอยสนับสนุนให้ท้าย กลายเป็นผู้ประสานงานระหว่างสำนักเจ้าลัทธิต่างๆ กับทูตพรรคเซียนเหิน เมื่อเป็นเช่นนี้ทำให้ฐานะของเทพธิดาเหินฟ้าถูกยกสูงขึ้นไปมากมาย เทพธิดาเหินฟ้าเองก็ดูจะภูมิใจดีใจกับตำแหน่งสูงส่งเช่นนี้ กระทั่งอดที่จะรู้สึกลำพองใจไม่ได้ ผู้บำเพ็ญตนภายในเมืองพุทธาได้ข่าวมาอย่างรวดเร็วว่า ทูตของพรรคเซียนเหินไม่เพียงได้เชิญบรรดาแคว้นเจ้าลัทธิแล้ว พวกดาวรุ่งกลุ่มคนรุ่นใหม่อย่างจี้ฮงหูตี้หลีเทียนตี้จ้านซือเป็นต้น ล้วนอยู่ในข่ายถูกเชิญให้เข้าร่วมงานในฐานะแขกผู้มีเกียรติพรรคเซียนเหินมือเติบไม่เบานะ บรรดายอดอัจฉริยะกลุ่มคนรุ่นใหม่ล้วนแล้วแต่ได้รับเชิญเข้าร่วม เขาต้องการเป็นผู้บัญชาการในแดนมนุษย์กษัตราอย่างนั้นหรือ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เมื่อได้เห็นพรรคเซียนเหิน อาศัยทูตคนเดียว ก็สามารถเรียกร้องความสนใจได้ถึงเพียงนี้ ย่อมต้องรู้สึกหวั่นเกรงต่อพรรคเซียนเหินมากขึ้นไปอีก เกรงว่านี่คงจะเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลแล้ว ใช่ว่าพรรคเซียนเหินจะเคยบัญชาเก้าแดนเพียงครั้งเดียวเท่านั้น พวกเขาเคยบัญชาเก้าแดนมาแล้วหลายยุคหลายสมัย มีรุ่นอาวุโสที่ทอดถอนหายใจออกมาเบาๆ หากยุคปัจจุบันพรรคเซียนเหินต้องการเป็นผู้บัญชาการแดนมนุษย์กษัตรา ก็คงไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไร ทูตของพรรคเซียนเหินไม่เพียงเชิญพวกที่คงหัวตี้เท่านั้น ขณะเดียวกันก็ยังได้เชิญคนโหดอันดับหนึ่งหลี่ชีเย่ แต่ว่าผู้ที่รับเทียบเชิญแทนหลี่ชีเย่ก็หลี่ซวงเหยียนและเฉินเป่าเจียว พ่อขาหน้าเลือด คุณชายของพวกเราไปไหนเสียแล้วล่ะ เฉินเป่าเจียวเอ่ยถามกับซื่อคงโถเทียน ซื่อคงโถเทียนทำหน้าเจือนๆกล่าวว่า แม่นางทั้งสอง เรื่องนี้ข้าน้อยจะไปรู้ได้อย่างไรนายท่านอยากจะไปไหนก็ไป ไม่มีความจำเป็นต้องรายงานต่อข้านี่ เหรินหวังกำลังประกอบสิ่งของอยู่โดยมีซื่อคงโถเทียนยืนเฝ้าหน้าประตู เรียกได้ว่าไม่กล้าไปจากบริเวณนี้แม้เพียงก้าวเดียว หลี่ซวงเหยียนมองหน้าผู้ส่งสารของทูตพรรคเซียนเหินกล่าวว่า พวกเราจะรอคุณชายให้กลับมาก่อน หรือว่าไปร่วมสักครั้งหนึ่งล่ะ ไปสิทำไมถึงไม่ไปล่ะเฉินเป่าเจียวที่อารมณ์เผ็ดร้อน กล่าวอย่างน่าเกรงขามว่า เจ้าดูท่าทีพานไม่เห็นใครอยู่ในสายตาของเทพธิดาเหินฟ้าสิ ฮะ อย่านึกนะว่าพรรคเทวาฟ้าได้เชื่อมสัมพันธ์กับพรรคเซียนเหินแล้วสำนักโบราณสี่เหยียนของพวกเราจะต้องเกรงกลัวพวกเขา ฮ่า คราวนี้หากไม่เป็นเพราะเจ้าสำนักที่ไม่เห็นด้วย พวกเราคงบุกเข้าไปในพรรคเทวฟ้านานแล้ว แท้จริงแล้วคราวนี้เป็นเฉินเป่าเจียวและหลี่ซวงเหยียนเสียเวลาไปนานมาก กว่าจะมาถึงแดนชาติทักษิณนั่นเป็นเพราะเร็วๆนี้สำนักโบราณสี่เหยียนมีข้อขัดแย้ง กระทบกระทั่งกับพรรคเทวาฟ้าไม่ขาด พรรคเทวาฟ้าเหิมเกริมมาก ยั่วยุต่อสำนักโบราณสี่เหยียนอยู่หลายครั้ง เป็นที่ทราบกันดีว่าสำนักโบราณสี่เหยียนในวันนี้ หาใช่สำนักโบราณสี่เหยียนในครานั้นอีกแล้ว กลุ่มคนรุ่นใหม่ของสำนักโบราณสี่เหยียนได้เติบโตขึ้นกำลังเพิ่งจะเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะสำนักโบราณสี่เหยียนให้กำเนิดกายเซียนรวดเดียวถึง3คน ไม่ว่าผู้ใดก็ต้องหวั่นเกรงอยู่3ส่วน จากการที่มีความสัมพันธ์กับหอวิถีฟ้า และวิหารเทพสงคราม จึงทำให้หลายปีนี้พรรคเทวฟ้าอยู่อย่างเจียมเนื้อเจียมตัว ไม่ต้องการไปแหย่สำนักโบราณสี่เหยียนอยู่แล้ว แต่ทว่าเร็วๆนี้พรรคเทวฟ้าได้กอดขาของพรรคเซียนเหิน จึงเริ่มทำตัวเด่นดังขึ้นมา และยั่วยุต่อสำนักโบราณสี่เหยียน ส่งผลให้เฉินเป่าเจียวที่มีนิสัยมุทะลุแสดงอำนาจขึ้นมานำพาศิษย์ภายในสำนัก จัดการทำลายสาขาพรรคของพรรคเทวฟ้ารวดเดียวหลายแห่งจึงทำให้พรรคเทวฟ้าสงบลงไม่น้อย จะกล่าวได้ว่าหากสองกายเซียนอย่างหลี่ซวงเหยียนและเฉินเป่าเจียวร่วมมือกันนับว่าน้อยคนนักที่จะต้านทานพวกนางได้พวกนางทั้งสองจะรุกรับพร้อมกันทำให้เป็นที่หวั่นเกรงของผู้คนจำนวนมากแม้แต่ระดับปราชญ์ยังต้องอ่อนให้เฉินเป่าเจียวเป็นคนที่มีอารมณ์ร้อนอยู่แล้วนางกล่าวว่าแม้นายน้อยจะยังไม่ได้กลับมาพวกเราจะไปแทนเขาสักครั้งหนึ่งฮ่ามิฉะนั้นแล้วเทพธิดาเหินฟ้ายังคิดว่าพวกเราคงเกรงกลัวนาง เกรงกลัวพรรคเซียนเหินไม่กล้าตอบรับคำเชิญเอาเถอะหลี่ซงเหยียนพยักหน้าเบาๆกล่าวว่าเทพธิดาเหินฟ้าต้องการยั่วยุต่อสำนักโบราณซีเหยียนของพวกเราหากนางไม่รู้จักกาลเทศะแล้วก็ต่อให้มีพรรคเซียนเหินหนุนหลังพวกเราก็จะสั่งสอนนางสักหน่อยเมื่อเทียบกับเฉินเป่าเจียวแล้วหลี่ซงเหยียนดูจะเยือกเย็นและมีสติมากกว่าแต่ความเยือกเย็นยโสของหลี่ซงเหยียนนั้นก็ต้องการเอาชนะคนเช่นกันและนางก็จะไม่ยอมอ่อนค่อยกับผู้อื่นอีกด้วยสำหรับซื่อคงโถเทียนนั้นเขาก็คิดอยากจะไปร่วมงานด้วยเช่นกันเขาคิดจะถือโอกาสไปฉกฉวยผลประโยชน์ขณะเกิดเหตุวุ่นวายแต่เหรินอ๋องอยู่ด้วยเขาก็ไม่กล้าทำกำเริบเสิบสารได้แต่ทำตัวเหมือนเด็กน้อยที่น่ารักคนหนึ่งทำหน้าที่เฝ้าประตูไปพรรคเซียนเหินได้จัดงานที่หอบุปผาพิรุณเรียกว่าวันนี้หอบุปผาพิรุณคึกคักยิ่งนักบรรดาเจ้าสำนักของแคว้นเจ้าหน้าที่ต่างๆก็มาร่วมงานด้วยตนเองกระทั่งระดับปฐมบรรพบุรุษก็มาร่วมในงานนี้ด้วยเป็นจำนวนไม่น้อยมีเจ้าสำนักระดับบรรพบุรุษจำนวนไม่น้อยที่พาผู้เยาว์ของตนมาร่วมงานในครั้งนี้สำหรับพวกเขาแล้วนี่คือเป็นโอกาสที่หาได้ยากยิ่งหากสามารถถือโอกาสนี้เชื่อมสัมพันธไมตรีกับพรรคเซียนเหินได้แล้วก็จะมีแต่ประโยชน์สำหรับสำนักของพวกเขาในอนาคตความจริงแล้วมีกลุ่มคนรุ่นใหม่จำนวนมากที่ต้องการจะเข้าร่วมงานเช่นนี้ถือโอกาสเพิ่มพูนประสบการณ์ของตัวเองและได้รู้จักกับยอดฝีมือมากขึ้นเพียงแต่ใช่ว่าใครก็มีสิทธิ์เข้าร่วมงานนี้ได้มีเพียงสิทธิ์ที่มีชาติกำเนิดมาจากแคว้นเจ้าลัทธิเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ได้เข้าร่วมงานในครั้งนี้ในขณะนี้เหล่าบรรดาสำนักต่างๆจำนวนมากระดับบรรพบุรุษยอดฝีมือกลุ่มคนรุ่นใหม่ล้วนแล้วแต่มารวมตัวกันอยู่ณที่ตรงนี้นอกเหนือจากผู้ยิ่งใหญ่จากสำนักต่างๆแล้วพวกของจี้คงวูตี้ที่เป็นกลุ่มยอดอัจฉริยะกลุ่มคนรุ่นใหม่ก็มาเข้าร่วมงานนี้โดยพร้อมเพรียงกันจี้คงวูตี้หลินเทียนตี้จานซือปจูเร่นหวงไปเจี้ยนเจินปิงอี้เซี่ยต่างก็เดินทางเข้ามาร่วมในงานนี้ แน่นอนที่สุดเซียนผู้เฒ่าผู้คุ้มครองจ้านซือผู้เฒ่าก้าวกระบี่ผู้คุ้มครองจี้คงวูตี้ไม่ได้มาด้วยยอดฝีมือที่อยู่ในระดับสุดยอดอย่างพวกเขาไม่จำเป็นต้องลดตัวลงมาแต่ขุนพลที่เป็นกองหน้าของผู้เฒ่าก้าวกระบี่ปีศาจกษัตราเทียนเผิงได้ยืนอยู่เคียงข้างจี้คงวูตี้ปีศาจกษัตราเทียนเผิงคือผู้ที่เป็นกองหน้าของผู้เฒ่าก้าวกระบี่การมีปีศาจกษัตราเทียนเผิงอยู่ด้วยเป็นการประกาศและสื่อความหมายอย่างชัดเจนว่าหากผู้ใดต้องการแตะต้องผู้สืบทอดของเขาท่าคงแล้วก็ ต้องถามขุนพลใต้บังคับบัญชาของราชันเซียนท่าคงเสียก่อนว่าเห็นด้วยหรือไม่เป็นการสื่อความหมายเชิงข่มขู่ที่ทรงพลังยิ่งภายในงานเลี้ยงทูตของพรรคเซียนเหินนั่งสูงเด่นอยู่ด้านเหนือดำเนินงานในครั้งนี้ด้วยตัวเองขณะที่เทพธิดาเหินฟ้ายืนอยู่ด้านข้างทูตพรรคเซียนเหินย่อมไม่เป็นที่สงสัยทูตของพรรคเซียนเหินต้องการบ่มฟักนางให้นางมีโอกาสได้สัมผัสกับยอดฝีมือต่างๆในแดนมนุษย์กษัตราตอนที่ 1055 ชื่อตอนว่าตาต่อตาฟันต่อฟันก่อนที่งานประชุมใหญ่จะเริ่มต้นขึ้นบรรดาแขกต่างๆก็เข้าไปนั่งประจำที่ในเวลานี้เองเหมยซูเหยาก็มาถึงแล้วนางมาเพียงลำพังคนเดียวและไม่ทำตัวเป็นจุดสนใจของผู้อื่นแต่แม้ว่าเหมยซูเหยาคิดจะไม่เป็นที่สนใจของผู้อื่นการที่นางมีลักษณะดั่งเซียนที่อยู่เหนือโลกีวิสัยไม่ว่าจะก้าวเดินไปยังที่ใดก็เป็นที่ดึงดูดสายตาของผู้คนอยู่เสมอดังนั้นยามที่เหมยซูเหยาปรากฏตัวไม่รู้ว่ามีสายตาจำนวนเท่าไหร่จับจ้องไปบนตัวของนางยิ่งไปกว่านั้นกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ได้เห็นเหมยซูเหยาถึงกับลุ่มหลงมัวเมาหลายคนต่างยกย่องให้เหมยซูเหยาเป็นสุดยอดสาวงามอันดับหนึ่งในแดนมนุษย์กษัตราในยุคนี้ไม่รู้ว่ามียอดอัจฉริยะกลุ่มคนรุ่นใหม่ในแดนมนุษย์กษัตราที่หวั่นไหวจนนอนไม่หลับเพราะนางเทพธิดาเหมยมาแล้วมีบางคนอดที่จะร้องเสียงอันดังออกมาไม่ได้เมื่อเห็นเหมยซูเหยาก้าวเดินเข้ามาในอดีตการมาของเหมยซูเหยาเรียกได้ว่าก็เริกยามที่นางปรากฏจะต้องมีเหตุการณ์ประหลาดต่างๆปรากฏให้เห็นทำให้ผู้คนทั้งเมืองต่างต้องไล่ติดตามนางแต่เหมยซูเหยาในวันนี้นั้นมาเพียงลำพังคนเดียวเป็นไปตามธรรมชาติไม่ทำตัวเป็นจุดสนใจกลับคืนสู่ดังเดิมหลังจากที่เห็นเหมยซูเหยามาถึงได้ทำการแสดงท่าทายกับทูตของพรรคเซียนเหอเล็กน้อยแล้วก็หาที่นั่งลงขณะที่กลุ่มคนรุ่นใหม่ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ไม่สามารถละสายตาไปจากนางได้เป็นเวลานานหลังจากที่เหมยซูเหยามาได้ไม่นานหลี่ซงเหยียนกับเฉินเป่าเจียวก็มาถึงเช่นกันแม้ว่าพวกนางทั้งสองจะไม่เหมือนดังเหมยซูเหยาทว่ายังคงมีรูปลักษณ์ที่งดงามยิ่งกว่าใครไม่ว่าใครก็ตามหากได้เห็นก็ต้องอุทานออกมากับความงามที่ต้องตกตะลึง คู่ทูตดาบกระบี่ของสำนักโบราณสีเหยียนก็มาแล้วคนโหดอันดับหนึ่งล่ะหลายคนต้องจ้องตาเขม็งและพึมพำออกมาเมื่อเห็นเฉินเป่าเจียวและหลี่ซงเหยียนทุกคนต่างก็รู้ดีว่าหลี่ซงเหยียนและเฉินเป่าเจียวเป็นคนของหลี่ชีเย่ดังนั้นยามที่พวกนางปรากฏตัวหลายคนจึงต้องมองไปยังด้านหลังของนางว่าคนโหดอันดับหนึ่งของหลี่ชีเย่มาด้วยหรือไม่น่าเสียดายที่ด้านหลังของพวกนางว่างเปล่าไร้เงาของคนโหดอันดับหนึ่งหลี่ชีเย่ทำให้หลายคนต้องผิดหวังอยู่ไม่น้อยในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นจี้คงหมูตี้หรือจ้านซือหรือเปาเจ้ารุ่นหวงต่างก็ให้ความสนใจ ถึงด้านหลังของเฉินเป่าเจียวและหลี่ซงเหยียนว่าหลี่ชีเย่มาด้วยหรือไม่มาถึงวันนี้ชื่อเสียงด้านความดุร้ายของหลี่ชีเย่เป็นที่เลื่องลือพวกของจ้านซือก็ไม่อาจไม่ให้ความสำคัญต่อคู่ต่อสู้เช่นหลี่ชีเย่คนนี้นายของพวกเจ้าหลี่ชีเย่ไม่มาด้วยหรือหลังจากที่หลี่ซงเหยียนและเฉินเป่าเจียวนั่งลงเรียบร้อยแล้วเทพธิดาเหินฟ้าถึงกับหัวเราะเยาะและกล่าวอย่างน่าเกรงขามออกมาเทพธิดาเหินฟ้าในเวลานี้ถือว่าตนเองนั้นมีฐานะและอำนาจสูงส่งขณะที่พรรคเทวฟ้าเป็นศัตรูคู่อาฆาตกับสำนักโบราณสีเหยียนโดยเฉพาะเมื่อไม่นานมานี้เฉินเป่าเจียวและหลี่ซงเหยียนได้นำพาผู้คนจัดการถล่มสาขาพรรคของพรรคเทวฟ้ารวดเดียวไปถึงหลายแห่งทำให้เทพธิดาเหินฟ้าไม่อาจจะกล้ำกลืนฝืนทนกับเรื่องนี้ได้จึงคิดถือโอกาสหาเรื่องพวกนางนายน้อยของพวกเราไม่ว่างพวกเราพี่น้องสองคนมาเป็นตัวแทนของนายน้อยก็พอแล้วเฉินเป่าเจียวตอบโต้ด้วยท่าทีแข็งกร้าวออกไปทันทีเมื่อได้ยินน้ำเสียงและท่าทียั่วยุของเทพธิดาเหินฟ้าสำหรับหลี่ซงเหยียนที่เย่อหยิ่งและเย็นชานางเพียงนั่งอยู่ที่ตรงนั้นโดยท่าทีเยือกเย็นขี้คร้านจะไปสนใจต่อปากต่อคำกับเทพธิดาเหินฟ้าฮะคงไม่ใช่เพราะไม่กล้ามานะสิเทพธิดาเหินฟ้ากล่าวเย้ยหยันได้ยินว่าหลี่ชีเย่มีศัตรูอยู่ทั่วล่าเวลานี้เหล่าผู้กล้าต่างมารวมกันอยู่ที่ตรงนี้เกรงว่าจะมีใครทวงแค้นดังนั้นจึงทำตัวเป็นต่อหัวหดขึ้นมาก่อนเดินทางมาร่วมในงานครั้งนี้เฉินเป่าเจียวคาดการเอาไว้แล้วว่าเทพธิดาเหินฟ้าจะต้องถือโอกาสหาเรื่องแน่นอนความแค้นระหว่างสำนักโบราณสีเหยียนและพรรคเทวาฟ้านั้นสองฝ่ายจะต้องระเบิดศึกขึ้นมาสักวันไม่ช้าก็เร็วเฉินเป่าเจียวมองหน้าเทพธิดาเหินฟ้าด้วยท่าทีเย็นชาและเย่อหยิ่งกล่าวอย่างน่าเกรงขามว่าต่อให้เป็นศัตรูกับผู้อื่นนายน้อยของข้าไหนเลยจะต้องเกรงกลัวอาศัยเจ้านะหรือยังไม่มีคุณสมบัติพอที่จะมาวิจารณ์นายน้อยของข้าถ้าหากแน่จริงแล้วก็ให้พูดต่อหน้านายน้อยของข้าด้วยตัวเองสิฮะ ที่ว่ากันว่าเป็นคนโหดอันดับหนึ่งเก่งนักหรือเทพธิดาเหินฟ้าหัวเราะเยาะที่หนึ่งกล่าวว่าข้ายังไม่เห็นเขาอยู่ในสายตาอาศัยเขาเนี่ยหรือถึงกับต้องให้ข้าไปพูดกับเขาโดยตรง เขานับเป็นตัวอะไรคำกล่าวของเทพธิดาเหินฟ้าทำให้เหมยซูเหยาที่นั่งอยู่ต้องส่ายหน้านับว่าเทพธิดาเหินฟ้าไม่เคยผ่านเหตุการณ์อะไรมาเลยโดยแท้เพิ่งจะได้รับอำนาจมาหมาดๆก็ทำชูคอหยิ่งยโสขึ้นมาทันทีนางไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังเป็นศัตรูกับใครอยู่อาศัยคำพูดนี้ของเจ้าก็สมควรถูกสังหารแล้วสายตาของเฉินเป่าเจียวพลันส่งประกายน่ากลัวออกมาลุกขึ้นยืนพรวดพราดกอดดาบไว้แนบอกส่งประกายตาเย็นเยือกออกมาแวบหนึ่งวาจาอวดดีเทพธิดาเหินฟ้าถือว่ามีผู้ให้การหนุนหลังที่แข็งแกร่งซ้ำยังมีอ๋องเทพคอยให้การคุ้มครองจึงมีความมั่นใจเต็มเปี่ยมกล่าวอย่างน่าเกรงขามว่าที่นี่คือถิ่นของพรรคเทวฟ้าหาใช่ที่ที่เจ้าจะมาทำกำเริบเสิบสานได้ เทพธิดาเหินฟ้าไม่สู้จะมีปัญญาสักเท่าไหร่นักแต่เรื่องแอบอ้างบารมีผู้อื่นเอาขนไก่มาเป็นสอนประกาศสิทธิ์แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าถนัดมากที่สุด ทูตของพรรคเซียนเหินขมวดคิ้วนิดนึงเขาเองก็ไม่สู้จะพอใจกับความสามารถของเทพธิดาเหินฟ้าสักเท่าไหร่ทว่าสำหรับเขาแล้วจะอย่างไรเสียเทพธิดาเหินฟ้าก็คือผู้เยาว์ของเขาต่อให้นางทำอะไรไม่ถูกเขาก็ไม่สามารถไปเข้าข้างคนอื่นได้แม่นางที่นี่หาใช่ที่ที่จะมาต่อสู้กันทูตของพรรคเซียนเหินกล่าวเสียงทุ้มต่ำออกมาเผยให้เห็นถึงอำนาจบารมีของเขา แม้ไม่โกรธแต่เปี่ยมไปด้วยอำนาจศิษย์น้องถอยก้าวหนึ่งย่อมจะดีเองเวลานี้เป่าจูเร่นหวงได้ออกปากปรามเฉินเป่าเจียวขึ้นมาเฉินเป่าเจียวมองหน้าเป่าจูเร่นหวงด้วยท่าทีน่าเกรงขามกล่าวว่าใครเป็นศิษย์น้องของเจ้า เป่าจูเร่นหวงก็ไม่ได้แสดงอาการโกรธกล่าวด้วยท่าทีเฉยเมยว่าศิษย์น้องศิษย์น้องข้ารู้นะว่าครานั้นเจ้าถูกคนอื่นเขาหลอกให้หลงผิดดังนั้นเจ้าจึงไม่พอใจกับสำนัก แต่จะอย่างไรเสียเจ้าก็เป็นคนของสำนักกายวิเศษเทวะนับตั้งแต่เฉินเป่าเจียวได้บรรลุกายเซียนขั้นกลาง ทางสำนักกายวิเศษเทวะคิดหาหนทางที่จะไม่เฉินเป่าเจียวหวนกลับไปยังสำนักให้ได้กระทั่งบรรพบุรุษของสำนักกายวิเศษเทวะต้องการให้เฉินเป่าเจียวแต่งงานกับเป่าเจียวเร่นหวง แต่เฉินเป่าเจียวไม่ให้หน้าสำนักกายวิเศษเทวะอยู่แล้วสำหรับนางนางได้ตัดขาดกับสำนักกายวิเศษเทวะไม่ใช่คนของสำนักกายวิเศษเทวะอีกต่อไปไม่ต้องทำเป็นเสแสร้งต่อหน้าข้าเฉินเป่าเจียวไม่ไว้หน้าเป่าเจียวเร่นหวงอยู่แล้วกล่าวตัดบทหน้าเกรงขามว่าเจ้าเองก็ไม่จำเป็นต้องอ้างความเป็นอาวุโสกับข้าข้าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับสำนักกายวิเศษเทวะไม่ต้องทำเป็นอวดเบ่งต่อหน้าข้าเร่นหวงกับศิษย์ทรยศเช่นนี้สมควรกำจัดเสียเทพธิดาเหินฟ้าหัวเราะเยือกเย็นฉวยโอกาสที่เร่นหวงแตกหักกับเฉินเป่าเจียวถือโอกาสยุยงสุมไฟให้แรงขึ้น นางแพทย์สยาออกมาข้าจะสังหารเจ้าภายใน3กระบวนท่า เดิมนิสัยของเฉินเป่าเจียวก็เป็นคนที่มีอารมณ์ร้อนอยู่แล้วและนางเกลียดที่สุดก็คือมีคนหาว่านางทรยศครานั้นที่นางไปจากสำนักกายวิเศษเทวะนั้นนับว่าแลกมาด้วยความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสต้องออกจากบ้านเกิดเมืองนอนลาจากญาติชั่วนิรันดร์เวลานี้สำนักเทวะฟ้ากลับนำเอาเรื่องนี้มาสร้างความปั่นป่วนนางจึงคลั่งขึ้นมาทันที พอกันได้แล้วในเวลานี้ทูตพรรคเซียนเหินกล่าวเสียงทุ้มต่ำตำหนิเฉินเป่าเจียวว่าสถานที่ตรงนี้ใช่จะเป็นที่ที่พระเจ้าจะมาทำกำเริบเสบสารได้อย่างนั้นหรอเฉินเป่าเจียวมองทูตพรรคเซียนเหินอย่างเย้ยหยันกล่าวหน้าเกรงขามว่าหากต้องการให้ข้าให้เกียรติพรรคเซียนเหินมันก็มียากดูแลสุนัขรับใช้ข้างกายเจ้าให้ดีเสียก่อน ช่างสะเพร่าเหลือเกินจี้คงบุตตี้เอ่ยขึ้นอย่างช้าๆว่า งานที่ผู้คนใต้หล้าร่วมกันจัดขึ้นถูกทำให้เสียการเสียงาน เพราะเจ้าคนเดียวไม่ได้ ไม่ว่านายของเจ้าจะเป็นใคร เวลานี้เจ้าสมควรยอมรับผิดต่อท่านทูตเสีย อย่างนั้นหรอ เฉินเปาเจียวยังไม่ทันเอ่ยปากหลี่ซวนเหยียนก็ลุกขึ้นมาอย่างช้าๆ กวาดตามองไปรอบๆกล่าวว่า ถ้าหากมีใครผู้ใดปล่อยสุนัขมากัดพวกเรา จะเป็นพรรคเทวฟ้าก็ดี พรรคเซียนเหินก็ช่าง พวกเราจะตีสุนัขตัวนั้นอย่างสาสม ไม่เคยต้องสนใจว่าใครเป็นเจ้าของ ไม่ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับศัตรูในลักษณะใด หลี่ซวงเหยียนก็จะยืนอยู่แนวเดียวกันกับเฉินเป่าเจียวเสมอ นางจะไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมารังแกพี่น้องตัวเองได้ บ้าดีเดือดโดยแท้ ไม่เสียทีที่เป็นคนของคนโหดอันดับหนึ่ง ช่างคล้ายกับคนโหดอันดับหนึ่งเสียจริง คนที่มองเห็นท่าทีของหลี่ซวงเหยียนและเฉินเป่าเจียวที่พร้อมต่อสู้กับทั่วล่าโดยลำพังทำให้ต้องหวนนึกถึงคนโหดอันดับหนึ่งหลี่ชีเย่และพึมพำออกมาเบาๆ คนโหดอันดับหนึ่งหลี่ชีเย่ก็เป็นเช่นนี้ ไม่ว่าจะเผชิญหน้ากับศัตรูเช่นใดก็ตาม ก็จะมีลักษณะยโสโอหังเช่นนี้ เรนหวง หากเป็นคนของสำนักท่าน สำนักกายเทววิเศษของพวกท่านสมควรจะอบรมสั่งสอนนาง หาไม่แล้ว หากให้สำนักเทวฟ้าข้ามาช่วยลงมือสั่งสอนแล้วก็ เรื่องมันจะไม่ง่ายดายเช่นนี้หรอกนะ เวลานี้ทูตของพรรคเซียนเหินส่งประกายตาหน้าเกรงขามและกล่าวเสียงทุ้มต่ำออกมา เป่าเจียวเร่นหวงมองไปยังเฉินเป่าเจียว แล้วเผยรอยยิ้มออกมา สุดท้ายได้ลุกขึ้นยืนเอ่ยขึ้นอย่างช้าๆว่าศิษย์น้อง เจ้าก็แค่ถูกคนเขายุยงปลุกปั่นเท่านั้นเอง ตามข้ากลับไปในเวลานี้ก็ยังทัน อย่าบีบให้ข้าต้องลงมือ อย่างนั้นหรอ เฉินเป่าเจียวยังไม่ทันตอบโต้ หลี่ซงเหยียนยิ้มเยือกเย็นและเย่อหยิ่ง เจ้ามองเป่าเจียวเร่นหวงอย่างน่าเกรงขามกล่าวว่า ในเมื่อเป่าเจียวเร่นหวงมั่นใจในตนเองถึงเพียงนี้ ก็เข้ามาได้เลย วันนี้พวกเราจะต้องปราบกายเทวสยบอเวจีของเจ้า จนไม่สามารถพลิกฟื้นกลับมาได้อีกตลอดไป หลี่ซงเหยียนมีความอหังการเต็มเปี่ยมพลังอำนาจรุนแรง ไม่ได้มองยอดอัจฉริยะ อย่างเช่นเป่าเจียวเร่นหวงที่สำเร็จกายเทวสยบอเวจีขั้นกลางอยู่ในสายตาเลย แม้ว่ากายเทวสยบอเวจีของเป่าเจียวเร่นหวงจะมีความยอดเยี่ยม แต่เมื่อเทียบกับกายวิสุทธิ์ที่มาจากตำรากายแล้ว นับว่ายังห่างชั้นอยู่พอควร หากหลี่ซงเหยียนลงมือพร้อมกับเป่าเจียวแล้วก็ต้องเล่นงานเป่าเจียวเร่นหวงจนสิ้นชีพได้แน่สองกายเซียนสยบหนึ่งกายเซียน หลายคนรู้สึกสะดุ้งในใจทีหนึ่งเมื่อได้ยินคำกล่าวเช่นนี้ ทั้งหลี่ซงเหยียนและเฉินเป่าเจียวต่างก็เป็นกายเซียนขั้นกลาง ซึ่งเป็นที่ทราบกันโดยทั่วไป ถ้าหากหลี่ซงเหยียนประสานกับเฉินเป่าเจียวแล้วก็ครั้นที่สองกายเซียนสำแดงออกมา เกรงว่าจะต้องกำราบเป่าเจียวเร่นหวงได้แน่นอน เป่าเจียวเร่นหวงทรงประกายตาเย็นเยือกและยักคิ้วแสดงการท้าทายออกมา ถ้าหากแม่นางหลี่ต้องการหาคนประลองด้วยข้าซึ่งฝีมือต่ำต้อยยินดีจะเล่นเป็นเพื่อนกับแม่นางสักหลายๆกระบวนท่าจี้คงวูตี้กล่าวอย่างช้าๆจี้คงวูตี้เคยมีความแค้นกับหลี่ชีเย่มาก่อนย่อมไม่ต้องสงสัยว่าเขาต้องการให้สนับสนุนประจูเร่นหวงอยู่แล้วถ้าหากจี้คงวูตี้ต้องการหาคู่ต่อสู้ข้าก็จะเป็นคู่ต่อสู้กับเจ้าเองสัก 2-3 กระบวนท่าเมื่อจี้คงวูตี้สอดมือเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วยจึงปรากฏเสียงใสชัดเจนเสียงหนึ่งดังขึ้นเจ้าของเสียงนี้ก็คือปิงอี้เซี่ยที่เป็นหญิงในชุดบุรุษเวลานี้ปิงอี้เซี่ยกำลังกอดอยู่กับสาวงามมองจี้คงหูตี้อย่างเย้ยหยันไม่ว่าจะเป็นเวลาใดก็ตามปิงอี้เซี่ยก็จะยืนอยู่ข้างหลี่ชีเย่อย่างไม่มีเงื่อนไขความสัมพันธ์ระหว่างนางกับหลี่ชีเย่นั้นมั่นคงยิ่งนักทันใดนั้นสุดยอดอัจฉริยะหลายคนแห่งยุคได้พาตัวเข้าไปพัวพันอยู่ในเหตุการณ์นี้ทำให้ผู้คนจำนวนมากมองหน้ากันและกันทุกคนต่างรู้สึกลึกๆว่าสุดยอดอัจฉริยะแห่งยุคเริ่มจะรวมตัวกันเป็นพันธมิตรกันแล้ว ต่างฝ่ายต่างดึงพันธมิตรเข้ามาเพื่อการแย่งชิงชะตาฟ้าในเวลานี้จ้านซือนั่งอยู่ตรงนั้นเหมือนดังหินขณะที่หลินเทียนตี้เอาแต่อมยิ้มไม่กล่าวสิ่งใดเหมยซูเหยาใส่หัวเบาๆนางเข้าใจว่าตัวทูตของพรรคเซียนเหินนั้นจะมากหรือน้อยก็ต้องมีความประสงค์ให้เป็นเช่นนี้อยู่แล้วหากว่าสุดยอดอัจฉริยะของแดนมนุษย์กษัตราเข็นฆ่ากันเองกล่าวสำหรับพรรคเซียนเหินแล้วนับเป็นเรื่องที่ดีที่สุดพวกเขาสามารถนั่งรอเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้